ค่ะ
ครับผม
ยายพิศจ้ามาคือเก่าพี่น้องวันนี้ลาบปลานิลจ้ะนี่
ครอบครัวความโอบกอดที่เจ้าเสมอนะครับ
ลาบปลานิลพี่น้องฝานเป็นไอ้เป็นร่อนเป็นร่อนพี่น้องมาลาบแล้วก็
อยู่ในนี้ผมเหมือนกันล้วนแล้วก็เป็นหัวหน้าของครอบครัวครับมาหาเงินหาคำครับผม
แซ่ออกในข้าในกลางมันแล้วก็อันนี้มาต้มซดน้ำนะจ้ะยายพิศมักซดน้ำจ้ะ
ขอให้อยู่ดีไม่แห้งทุกผู้ทุกคนครับผมผมศรัทธาครับศรัทธาเสาหลักของครอบครัวครับ
แล้วก็มีผักตูมจ้ะ ใบตูมเห่าใบตูมอ่อนจ้ะแล้วก็มีบะเขือแล้วก็
ขอให้อยู่ดีไม่แห้งครับความเจ็บอย่าได้ความไข่อย่ามีครับ
มีแตงโมจ้ะนี่แตงโมแดงๆเลยนี่แก่ข้าวเด้อพี่น้องเด้อ
มีแต่ความสุขความเจริญมีความสุขในการดำเนินชีวิตครับผม
จ้ะจ้ะมาพี่น้องมา
เก็บเงินเก็บคำได้หลายๆเมื่อสางเมื่อแปลงที่บ้านเฮาครับ
ยายพิศกับเคงแขนนะจ๊ะนี่ว่าแม่นเป็นมาแต่กำเนิดเด้อจ้ะเด้อยายพิศเป็นเกิดอุบัติเหตุเด้อจ้ะเด้อนี่แขนยายพิศน้ำเคงเคงอยู่จ้ะนี่ บางมือก็เคงเคงปวดปวดอยู่
เงินทิปที่ผมสัมผัสได้เมื่อกี้ผมสัมผัสได้ครับว่ามันมาจากใจครับผม
มาพี่น้องมา
ขอบพระคุณหลายๆที่ให้ผมมาครับแล้วผมออกจะไปส่งต่อให้กับคนที่ยังบ่มีนะครับผม
เอาลูกเอามากินมาเด้อพี่น้องมา
ผมสัมผัสได้ถึงหยาดเหงื่อของแม่และอ้ายทุกผู้ทุกคนครับสัมผัสได้ถึงความยากลำบากในการเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานครับ
กินด้วยกันจ้ะแซ่บๆด้วยมื้อนี้ ยายพิศอยู่จ้าวันอาทิตย์
สัมผัสถึงความเหนื่อยความล้าครับผม
ใส่หอมสดพี่น้องใส่พริกโรยแล้วกับ
สัมผัสถึงโอที่ครับ
น้ำบักนาวแน่จ้ะนี่กับมะขามเปียกน้ำ
สัมผัสถึงหลายๆอารมณ์ครับผม บางคนมือนุ่มบางคนมือด้าน บางคนมือหนาครับ นี่คือมือของคนสู่ชีวิตครับผม ปีใหม่นี้ขอหัวเราะแรงใจครับผู้ที่ได้กลับเมื่อบ้านครับผม
บะจุ่มอ่อนพี่น้อง หอม
และก็หลายๆคนคงได้กลับเมื่อบ้านนะครับ
บะจุ่มบ้านเฮา
อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาอบอุ่นนะครับผม
หอมอ่อนมัน
ถนนมิตรภาพเส้นนี้เฮาจากมาครับ
เอาแต่เนื้อเนื้อมันลาบจ้ะนี่
คือมันอาจจะ
เนื้อปลานิล
ว่ามิตรภาพก็จริงอยู่ครับผมแต่มันเป็นสัญลักษณ์ของความไกลห่างครับ เป็นสัญลักษณ์ของความคิดฮอดครับผม คิดฮอดคนตาพลอยจะแลที่ขายที่บ้านเฮาครับ ถนนมิตรภาพเส้นนี้สิมีความหมายกับต่อเมื่ออย่างงูครับผม ถนนมิตรภาพเส้นนี้มันสิมีความหมายกับต่อเมื่อ
แซ่บพี่น้องเปรี้ยวหน่อยๆเผ็ดหน่อยๆ
มันถาคนอีสานบ้านเฮากลับคือเมื่อบ้านเท่านั้นครับผม
อืมแม่มัน
ขอให้มีความสุขครับศรัทธาสมุทรทุกคนอยู่ในนี้ครับผมขอเป็นเพื่อนมนุษย์ที่ดีกับทุกคนครับจนกว่าผมจะตายครับผมขอเป็นเพื่อนมนุษย์ที่ดีมิตรภาพที่ดีกับทุกท่านในค่ำคืนนี้
มาเด้อจ้ามาเด้อ
อย่างบริสุทธิ์ใจครับผม ขอบคุณกับทุกสิ่งที่เข้ามายินดีกับทุกสิ่งที่เข้ามายินดีกับทุกอย่างที่จากไปเช่นกันครับขอบพระคุณครับผมสุดท้ายนี้
เนี่ยลูกเขา
ขอคนละหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงจากพี่น้องนะไม่ว่าจะเป็นภาคไหนจังหวัดไหนก็ตามแต่ครับผม
ลูกมันอยากกินน้ำอยู่จ้าเนี่ยเพิ่นทางบอกเขากล้องน้ำ
เราล้วนแต่คือคนไทยด้วยกันครับผมยืนยันคำเดิมนะว่าเสียงที่ไพเราะที่สุดในโลกเป็นเสียงอื่นใดไม่ได้ครับ เสียงที่ไพเราะที่สุดในโลกคือเสียงของพวกคุณทุกคนครับผม
ในครัวมีแจ่วบ่
อืมแม่ไม่จะจำอยู่
ฉันจะเป็นเธอไว้ ไป
ไม่ชอบน้ำค่ะพี่ เขาก็ฮ้อนจ้ะเนี่ย คันมันเย็นยายพี่ก็กินบ่ค่อยได้คันมันฮ้อนๆยายพี่กินได้หลายอยู่
ไม่มีคำแม้ จะเป็นอะไร
เอาลูกจับลูก
ใจ ตลอดกาลแม้เธอไม่ต้องการ
เขาให้สวยเยอะ
เลยสักนิดเดียวละไว้ในทางที่เอาใจ ตัวผมต้องอยู่คนเดียว กับการที่ไม่มีเธอ ฉันเอาใจ โอ้ ฉันอยู่คนเดียว ขอบคุณครับ
แซ่บพี่น้องมันฮ้อน ผมอ่อนพี่น้องเก็บข้าวเดียวกับเหี่ยว อ่อนแห้ง
สงได้กินเขาพวกเขาของลง
ก็เขา
ต่อ หลอกมาแต่ไกล ตาผู้ใดเอาบุญหรือว่า มีสองที่มีก้อยตื่นต้อยโจเรา
จะแก้กันไม่จ้ะหรือผิดว่างข้างล่าง
น้ำยามแล ง เป็นแงทั้งในตาโอ ยามหลับส่งมาหาคำปากหน้าคอย คุณละเดือ คนเลอขึ้นละนะ
แซ่บปะ
เหมือนคักอากันงาน
เนื้อมันหอมแซ่บ
ไหนที่ ผู้สาว
ลองผิดของดูจ้ะเด้อ แต่เรื่องเนื้อมันมันลาบ
มา
ต้มกลางต้มหัวมันแซ่บ
โม ที่ให้อยู่ข้าง บางคนตัวครับผมฝากไว้น้ำแรงอาจารย์ท่านยูทูบลำเพลินมิวสิกครับผม สุดท้ายนี้ขอคนละหนึ่งสิ่งหนึ่งเสียงครับจบท่อนสุดท้ายร้องพร้อมกันครับผม บางคนตัวยังอายมัน ที่ใดที่ตาบอดตัว โอ้ เกิดเป็นที่ทาเขาเราเย็นเขาไว้บ่จางใจ บางคนตัวยังอายมันเอาเรายาปากแดงให้ ยังก็
เพื่อหรือเพื่อ
ใคร
เบิด
ให้แม้แต่ไปรอหาแยกเราบางคนตัวยังอายผู้ใดที่ตาบอดตัว โอ้เกิดเป็นที่ทาเขาเราเย็นเขาไว้ บ่จา
อืมเนี่ย
งใจ
เดี๋ยวน้อยๆไปกับเดี๋ยวแห้ง ไม่ได้เฮ็ดให้เบิ่งจ้าพี่น้องก็คือสิเฮ็ดเป็นอยู่ดอกกับข้าวกับน้ำก็ได้
ขอบคุณหลาย
คือกันนั่นล่ะจ้ะ
เองก็กลัวมากกว่า
เด้อค่ะพี่น้องเด้อ
ฉันทำให้เธอเสียใจ ที่เธอ
แม่ก็สิเบิดจ้าฟ้าว
ปล่อยใจมันคง
เบิดฟ้าแบบพี่น้อง
บอกเลยว่าแบตเบิด อันนี้จากกล้อง มือถือ
ใส่มือถือต่อแล้วจ้ะนี่
ที่เคยตกเป็น
สวัสดีจ้ากดไลค์กดแชร์ยายพินได้ด้วยจ้าเด้อฟ้าวค่ะฟ้าวแบดเบิด
ใจเธอ
จ้า
จน